ถิ่นนะครับ คุยหาที่ทิ้งดินนะครับ แล้วก็คุยกับชุมชนให้ทำความเข้าใจเราลองหาสักโมเดลหนึ่งมาลองทำนะครับ แล้วถ้ามีที่ทิ้งดินที่ไม่ไกลมากคือกรมเจ้าท่าเองไม่ได้งบประมาณเยอะ การขนย้ายไปไกลๆเนี่ยก็เท่ากับไปกินเนื้อดินขุดลอก เพราะฉะนั้นเนี่ยรัศมีที่กรมเจ้าท่าทำจะอยู่ประมาณสักข้างๆลำน้ำเป็นหลักนะครับ เพราะนี้เราดำเนินการเองแม้แต่เราจ้างเหมาเนี่ยก็ขนดินไปทิ้งได้ไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ที่กรมเจ้าท่าได้รับงบประมาณประจำถ้าเวลามีการขุดลอก ถ้าทิ้งไกลๆมากๆ มันก็ไปลดต้นทุน ไปกินต้นทุนของการขุดลอกไปก็จะได้เนื้องานขุดลอกน้อยลงนะครับ อันนี้ฝากนำเรียนนะครับ
กราบขอบคุณท่านรองอธิบดีเป็นอย่างสูงเลยครับท่านครับ อย่างน้อยๆมันก็เห็น เห็นทิศทางนะครับ ที่จะดำเนินการพัฒนาทั้งสองส่วนนะครับ แม่น้ำลพบุรีนะครับ ท่านก็ได้มีวางแผนแล้วนะครับ แม่น้ำลพบุรีเราก็มันอยู่ในพื้นที่ทั้งตั้งแต่สิงห์บุรีมานะครับ แล้วก็ลพบุรีเราก็ไปถึงไปปลายนะครับ ว่าถ้าดำเนินการแล้วเองเนี่ยนะครับ ปัญหาหลักๆของเราที่เราเจอเนี่ยจะเอาไปไว้ที่ไหน ก็คือมวลดินนี่แหละครับนะครับ แต่ท่านก็มีประสบการณ์ในการทำงาน ไม่ว่าจะที่แม่น้ำเมาะใช่ไหมฮะที่ท่านมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่สุโขทัยอยู่แล้วนะครับ ก็จะใช้คงจะใช้ตัวท่านนะครับมาเจรจากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นโอกาสที่ดีของจังหวัดเราแล้วนะครับ ที่จะมีการพัฒนาแม่น้ำ หมายถึงลำสนธิในพื้นที่ของเรานะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดต่อไปนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่าเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านครับที่ท่านได้ความอนุเคราะห์กับจังหวัดในคราวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาแม่น้ำลพบุรีก็ตามนะครับ มีแผนในการพัฒนาคลองลำสนธินะครับ ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกักน้ำด้วยนะครับ มีประเด็นอื่นที่ท่านอื่นจะมีข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับเชิญเลยนะครับ ครับเชิญครับท่านรองครับ
วันนี้ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านมานะครับ แล้วท่านมีดำริแต่ต้นเลยว่าน้ำท่วมแล้วให้เจ้าท่าเตรียมฟื้นฟูลำน้ำนะครับ เพราะงั้นอย่างที่ผมนำเรียนพอมานั่งประชุมแล้วเนี่ยเห็นว่าคลองสนธิเนี่ยมีแนวโน้มก็คือทุกส่วนเห็นว่าเป็นปัญหา แล้วคิดว่าน่าจะทำได้ ผมก็เลยคุยกับทางผอ.ที่อยุธยาผอ.พิสิทธิ์เนี่ยว่าเราอาจจะกันเงินส่วนหนึ่งที่เป็นงานดำเนินการเองนะครับในส่วนของบางพื้นที่ที่สามารถขยับแผนได้มาลองที่คลองสนธินะครับ แต่จะเป็นไตรมาสสักปลายๆไตรมาสที่สองหรือสามนะครับ เพื่อลองทำเป็นโมเดลให้ทางพื้นที่ดูว่ามันมีความเป็นไปได้ขนาดไหน ถ้าเกิดแก้ไขปัญหาแล้ว ปัญหาของชุมชนเนี่ย เรื่องของอุทกภัยหรือน้ำท่วมเนี่ยหรือฤดูแล้งเนี่ยมีพื้นที่กักเก็บน้ำเป็นตัวอย่างให้ชุมชนเห็นเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนแนวความคิดหรือมุมมองกับการทำงานของภาครัฐได้นะครับ เหมือนที่เราประสบมาที่แม่มอกกับที่ทุ่งเสลี่ยมแห้งที่จังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกัน
ครับขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ มีท่านผู้ใดจะเพิ่มเติมไหมครับเชิญฮะ
ขออนุญาตนะครับพอดีเมื่อกี้ ที่ท่านรองบอกว่าเป็นในเรื่องของโมเดลนะครับของพื้นที่อำเภอลำสนธินะครับพอดีผมได้เปิดดูเมื่อกี้นะครับลำน้ำนะครับในในส่วนของจากฝายหนองลีไป น้ำตกวังแสนดีเนี่ยระยะทางสามกิโลแล้วก็จากน้ำตกวังแสนดีไปฝายจงโกห้ากิโลจากฝายจงโกไปฝายท่าลวก นะประมาณเจ็ดกิโลรวมแล้วประมาณสักสิบห้ากิโล นะครับแล้วก็พื้นที่ของลำสนธิของตำบลหนองลีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ท่วมหนักที่สุด นะครับผมคิดว่าการที่จะคุยกับชาวบ้านนะครับในเรื่องของ การทำเป็นการขุดลอกโมเดลนะครับอย่างที่ วี ที อาร์ เมื่อกี้เห็นแล้วสวยมากเลยครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแล้วก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับถ้าในกรณีที่จะทำโมเดลนะครับของลำสนธิเนี่ย ผม อยากจะเสนอนะครับให้ให้เป็นพื้นที่ตั้งแต่ฝายหนองลีไปถึงฝายท่าลวกนะระยะทางน่าจะ ประมาณสิบห้ากิโลหรือถ้าไม่ได้จริงๆก็สักแปดกิโลไปถึงฝายจงโกนะครับเพราะว่าเส้นทางตรงนี้อย่างน้อยมันก็เป็นพื้นที่ พื้นที่ที่มีความเจริญอย่างน้อยถ้าเกิดมีการขุดลอกเนี่ยก็ยังสามารถขยายเป็นพื้นที่การเกษตรแล้วก็เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะใช้พื้นที่ริมน้ำแล้วก็ให้ดูแลรักษาในการปลูก ปลูกป่าหรือว่าการอนุรักษ์ริมน้ำเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลให้กับหนองลีกับลำสนธิได้ครับผมขอเสนอไว้ครับ
ขอบคุณครับ Changmai เสนอไว้ก็อย่าลืมนะไปเคลียร์เรื่องที่ดินด้วย
ได้ครับ
ทางท่านอธิบดีกรมเจ้าท่ากับทางท่านผอ.ประเสริฐเนี่ยเขายินดีอยู่แล้ว นะครับแต่เพียงแต่ว่าท่านก็ไม่สามารถที่จะไปเคลียร์ปัญหาเรื่องของที่ทิ้งดินได้ แล้วก็ฝาก Changmai แล้วกันนะครับวันนี้ท่านก็ลงสมัครหมายเลข
ครับ
ไม่หาเสียงเนาะ <laughs> นะฮะก็ก็ฝากด้วยกัน Changmai นะครับช่วยไปดูหน่อยหนึ่งนะครับเกิดว่าเราจะไปพัฒนาจริงๆเนี่ยนะครับไตรมาสที่สองนะครับแต่ที่ท่านบอก
ครับท่าน ครับ
นะครับไตรมาสที่สองหรือไตรมาสที่สามไม่นานนะท่านครับ
ครับ
วันนี้มันปอบแปบปอบแปบมันไปเดือน
ครับ
หนึ่งเดือนจะถึงหนึ่งเดือนแล้วนะครับมันแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวแป๊บมันก็มาแล้วเพราะปัญหาเรื่องของที่ทิ้งดินก็ฝาก
ก็
Changmai ด้วยแล้วกัน
ครับ ก็ชาวบ้านก็ฝากถามมาครับว่าเขากลัวว่าปีหกห้าเนี่ยเขากลัวจะไม่รอดเพราะตอนนี้คลองตันมากก็จะฝากถามท่านรองกับท่านรองผู้ว่าครับว่าปีหกห้าเนี่ยจะได้ทำไหมพอดีท่านรองบอกว่าไตรมาสที่สามที่สามกับที่สี่เนี่ยน่าจะได้ทำเนี่ยก็จะได้ไปบอกชาวบ้านให้ให้อุ่นใจอีกนิดนึงว่าเขาจะได้ไม่ต้องกลัวในเรื่องของตรงนี้นะฮะก็อยากจะให้ช่วยช่วยตรงนี้ด้วยนะฮะในในตำบลหนองลีก็ตอนนี้ฝนตกตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะฮะตอนนี้ก็ระแวงกันนอนกันไม่หลับนะฮะเพราะสูงสองเมตรนี่หกสิบเจ็ดสิบปีไม่เคยมีนะฮะครับฝากทั้ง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 ท่านรองแล้วก็ท่านรองอธิบดีด้วยครับ
ครับขอบคุณครับจริงๆเดี๋ยวจะหลังไมค์นะไม่กล้าออกไมค์ให้ฟัง <laughs> นะครับก็ฟังเมื่อคืนผม นำเรียนกับท่านรัฐมนตรีนานมาก นะครับตั้งแต่เรื่องของ วันก่อนที่มีหลายๆท่านได้มีโอกาสได้ไปที่เดี๋ยวผมเรียนท่านรองอธิบดีนะฮะท่านรัฐมนตรีท่านมาในพื้นที่เองเนี่ย นะครับ ท่านสั่งการสามประเด็นใหญ่ๆด้วยกันนะครับที่คลองที่ฝายพะเนียดนะครับท่านครับ ท่านสั่งไว้วันศุกร์ที่แล้ววันวันวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับวันศุกร์นี้ท่านต้องการเห็นผลแล้ว นะครับตามทุกอย่างนะครับท่านตามทุกเรื่อง นะครับแล้วก็ทาง อบตเองเนี่ยที่เขามีปัญหาเรื่องของการบดอัดดินการปั้นคันดินนะท่านก็สั่งให้ทางอบจเมื่อคืนนั้นประชุมสามสายนะครับมีผมมีท่านรัฐมนตรีแล้วก็มีท่าน นายกอบจด้วยนะท่านก็สั่งการนะครับให้ทางอบจเนี่ยเอาเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยลงไปดำเนินการในพื้นที่ ซึ่งวันนี้ทางพื้นที่นะครับที่พะเนียดเองเนี่ยทางอบจก็น่าจะเอาเครื่องมือเครื่องจักรลงไปเต็มหมดแล้ว นะครับทางศูนย์ปภเขตสิบหกนะครับที่ท่านได้สั่งการให้เอาเครื่องสูบน้ำแรงแรงดันสูงเข้ามาในพื้นที่เองเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เอาเข้าไปในพื้นที่แล้วอยู่ระหว่างการลากสายนะครับ ของชลประทานนะครับที่จะต้องปล่อย น้ำจากคลองส่งจากท่อระบายน้ำและท่อส่งน้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มาวันนี้เนี่ยทางชลประทานเองก็ดำเนินการส่วนหนึ่งแล้ว นะครับก็คงจะต้องดำเนินการที่ท่านเห็นนะครับวันศุกร์นี้ท่านจะเข้าพื้นที่แล้ว นะครับแล้วก็ท่านก็ แจ้งผมเมื่อคืนนะครับท่านก็ไปโทรประสานงานกับหลายๆส่วนในส่วนกลาง นะครับให้ได้รับทราบว่าโครงการของท่านเนี่ยท่านมีความประสงค์อย่างไรนะครับแล้วก็จะเอาพันธุ์สัตว์ต่างๆมาปล่อยด้วย และสำคัญที่สุดนะครับในส่วนของกรมปภเนี่ยนะครับท่านก็นำเรียนท่านกับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยตัวท่านเองนะครับว่าท่าน เอาเครื่องจักร ของศูนย์ปภเขตที่บอกว่ามีสมรรถนะสูงเองเนี่ยนะครับตอนนี้เอาเข้าพื้นที่แล้ว นะครับท่านก็นำเรียนผมเมื่อคืนเนี่ยนะครับคุยกับท่านนานเลยนะครับเพราะฉะนั้น วันศุกร์นะครับท่านจะกลับมาจากโคราชแล้วท่านจะแวะมาอยู่ที่พะเนียด นะครับแล้วท่านก็ติ่งท้ายด้วยนะครับเกี่ยวเรื่องของคลองลำสนธินะครับแต่ยังไม่ขอกล้าพูดที่ไมค์แล้วขอหลังไมค์แล้วกันนะครับก็เรียนเพื่อโปรดทราบครับท่านครับ มีประเด็นเพิ่มเติมไหมฮะท่านครับ